จะเล่นอะไรดีนะเนี่ย จะเล่นไอ้นี่ไหม เล่นสาดน้ำอะ สาดน้ำ อันนี้อากาศยังร้อนๆ 43 องศา อย่างนั้นก็ดีดิ ไป อย่างนั้นก็ดี เฮ้ย อะไรอะ วันนี้อากาศร้อนมาก 43 องศา ขอให้ทุกคนสาดน้ำกันเยอะๆ เฮ้ย มันจะดีเหรอวะ เออ มันจะดีดิ เออ ไปกัน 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 เออ ขอยืมของพ่อแหละ ของพ่อมันซิ่ง ซิ่งกว่าไอ้นี่อีก เออ นี่สินะ นะ เฮ้ย ขึ้นดิเพื่อน เฮ้ย มันเกือบจะล้ม นี่มันของผู้ใหญ่ชัดๆ เลยนะ ไปดีกว่า เฮ้ย นั่นมันคนมาแล้ว คนมาแล้ว เฮ้ย สาดฉันทำไม อ๋อ พอดีว่าอากาศร้อนอะ เออ ฉันมาเล่นก็ได้ เฮ้ย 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 มีคนมา คนมา โอ้ย โอ้ย เฮ้ย หัวแตก เลือดไหล หนีไปดีกว่า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ตาจำช่วยนะ โอ้ย โอ้ ขอบคุณนะจ๊ะจ้ำที่ช่วยไว้ เอ้ย เฮ้ย อย่าเป็นอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเป็นอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ตื่นก่อนสิ